สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคุยให้ชัดกับพรรณิการ์ หลายคนอาจจะบอกว่ายังจะต้องชัดไปกว่านี้อีกเหรอ ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้ก็เกินไปแล้วนะคะ แต่ว่าทุกคนคะ การเมืองไทยยังมีอะไรอีกมากมายที่ยากแท้หยั่งถึง และวันนี้จะมาคุยกันให้ชัดทีละช็อตทีละซีนว่าสิ่งที่คุณเห็นตรงหน้าอาจจะมีอะไรมากกว่าที่คุณคิดค่ะ เริ่มจากการ recap ก่อนเลยนะคะ เมื่อวานนี้สถานการณ์มันไปไวมาก หลายคนที่ไม่ได้นั่งเฝ้าจออยู่ตลอด 24 ชั่วโมง อาจจะตามไม่ทันค่ะว่า 22 สิงหาคมวันประวัติศาสตร์ของประเทศไทยเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ แน่นอนข่าวใหญ่ข่าวแรกมาแต่เช้า มาตามนัดมาตรงเวลาหลังจากเลื่อนไป 20 รอบนะคะ 19 รอบ รอบที่ 20 คุณทักษิณชินวัตรได้กลับมาสู่บ้านเกิดนะคะ เครื่องลงในเวลาที่ก็ใกล้เคียงที่นัดไว้เลยนะคะ ก็คือช่วงเวลาประมาณ 9 โมงเช้านะคะ การมาของคุณทักษิณรอบนี้ก็เรียกว่ามาแบบครบองค์ประกอบนะคะ บนหน้าอกก็ติดเข็มกลัดพร้อมมูลนะคะ มาถึงก็คราวที่แล้วที่กลับเมืองไทยเนี่ยเป็นซีนกราบแผ่นดิน เราก็ยังคุยกันเล่นๆว่ารอบนี้จะมีกราบแผ่นดินอีกไหม คุณทักษิณจะข้อเข่าไหวหรือเปล่า ก็ 70 กว่าแล้วลงไปกราบที่พื้นอาจจะไม่ไหว ปรากฏว่ารอบนี้มีการอัปเกรดการกราบนะคะ ก็คือมีการตั้งประพิธีพระบรมฉายาลักษณ์พร้อมพุ่มดอกไม้พานธูปเทียนแพเอาไว้เลยนะคะ คุณทักษิณก็เปิดกรวยดอกไม้แล้วก็กราบนะคะ แล้วก็เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะคะ ไปที่ศาล หลังจากนั้นศาลก็ส่งตัวไปที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพนะคะ แล้วก็ไปจบที่ ตอนนี้คุณก็รู้แล้วนะคะ ไม่ได้จบที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ แต่ว่าเกิดการพลิกล็อกตอนกลางคืน แต่เดี๋ยวเราจะได้ลำดับกันไปนะคะ ตอนเช้าคุณทักษิณกลับมาเรียบร้อย เมื่อคุณทักษิณกลับมาเนี่ย มันก็น่าจะสอบแววแล้วแหละว่าการโหวตนายกที่จะเกิดขึ้นในตอนบ่ายเนี่ย ก็น่าจะเป็นไปอย่างเรียบร้อยด้วยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนค่ะก่อนที่จะถึงการโหวตนายกรัฐมนตรี มันมีอีกข่าวหนึ่งที่หลายคนอาจจะตกไปไม่ทราบ ไม่ทันได้สนใจ แต่มีนัยยะสำคัญมาก นั่นก็คือในช่วงบ่ายนะคะ ศาลฎีกายกฟ้องค่ะ คดีคุณสุเทพเทือกสุบรรณและพวก กรณีทุจริตก่อสร้างโรงพักนะคะ คดีนี้เนี่ยทำให้ช่อนึกถึงใครรู้ไหมนึกถึงคุณปวีณ พงศิรินทร์นะคะ นายตำรวจน้ำดีที่ต้องลี้ภัยไปอยู่ออสเตรเลียตอนนี้ หลายคนจำคุณปวีณได้ในฐานะคนที่ทำคดีค้ามนุษย์นะคะ แล้วก็สุดท้ายเจอต่อเราก็ต้องลี้ภัยไป แต่ว่าคุณปวีณเนี่ยก็ได้เคยมีส่วนร่วมในการตรวจสอบคดีทุจริตโรงพัก แล้วก็เคยคุยกับช่อหลายครั้งนะคะว่าเรื่องนี้มันคือสุดๆจริงๆนะคะ แต่ว่าเมื่อวานนี้ศาลฎีกาก็ได้ยกฟ้องคุณสุเทพและพวกในเรื่องนี้ไป ซึ่งมันบังเอิญเหรอคะที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะในขณะที่ตอนบ่ายคดีคุณสุเทพยกฟ้องไป ตอนเย็นการโหวตนายกรัฐมนตรีก็เป็นไปตามที่จะบอกว่าเป็นไปตามที่หลายคนคาดหมายจริงๆแทบจะไม่มีใครคาดเลยว่าคุณเศรษฐาจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีนะคะ แต่ว่าก็เป็นไปตามนั้นนะคะ หมายความว่าดีลครบจบทุกประเด็นนะคะ แต่ว่า คะแนนเนี่ยมันมีนัยยะอยู่นะคะ คะแนนการโหวตผ่านของคุณเศรษฐาจะบอกว่าช่อเนี่ยได้ข่าวมาว่าดีลจบและสวจะโหวตให้ถึง200คนบวกลบไม่เกิน20นะคะ แต่คะแนนโหวตของคุณเศรษฐาเมื่อวานนี้เนี่ย482เนี่ยมีสวที่เห็นชอบ152นะคะ แต่ไม่เห็นชอบกับงดออกเสียงเนี่ยรวมกันอยู่ที่ประมาณไม่เห็นชอบ13งดออกเสียง68นะคะ ก็คืออยู่ที่ประมาณ80กว่าคน แล้วก็ที่เหลือก็มีคนที่ไม่มาเลยนะคะใช้วิธีการโดดประชุมไม่มาเลย หมายความว่าอะไร ตัวเลข150ที่เห็นชอบกับประมาณ100ที่หายไป คือตัวเลขที่หลายคนเนี่ยเขาว่ากันว่าสวชุดเนี่ยนะคะ แบ่งเป็นประมาณ 3-4 กลุ่มนะคะ แต่กลุ่มใหญ่ๆเนี่ย2กลุ่มก็คือกลุ่มลุงตู่กับกลุ่มลุงป้อม กลุ่มลุงตู่เนี่ยมีอยู่ประมาณ150 กลุ่มลุงป้อมเนี่ยมีอยู่ประมาณ100นะคะ มันก็เผอิญสอดคล้องนะคะว่าสวที่เห็นชอบเนี่ย152 ส่วนที่ไม่เห็นชอบงดออกเสียงและหายตัวไปเลยเนี่ยมีอยู่ประมาณ100 แปลกๆเดี๋ยวดูต่อไปแล้วเดี๋ยวมันจะเริ่มชัดเจนขึ้นนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างเมื่อวานนี้ หลังจากที่มีการโหวตนายกคุณเศรษฐาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็มีอุบัติเหตุอีกนิดหน่อยเนาะมีการประกาศกันออกมาทีวีต้องเตรียมพร้อมว่าจะมีการโปรดเกล้านายกรัฐมนตรีคนใหม่เลยในเวลา 2 ทุ่มนะคะ ปรากฏว่ามีคนบางคนแต่งชุดขาวไปรอเกอร์เพราะว่ามีการเลื่อนออกไปก่อนนะคะ แต่ว่าสุดท้ายก็เรียบร้อยดีนะคะ เพราะว่าในวันนี้เนี่ยก็มีการ ลงเซ็นพระบรมราชโองการแต่งตั้งเรียบร้อยแล้วก็ 6 โมงเย็นก็จะเป็นการรับสนองนะคะโปรดเกล้าแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีก็ถือว่าคุณเศรษฐาเนี่ยได้เป็นนายกรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่มันมีเรื่องน่าสนใจอยู่เหมือนกัน เมื่อวานนี้ก็มีเรื่องน่าสนใจเยอะ วันนี้ก็มีเรื่องน่าสนใจเยอะ อย่าลืมนะ เมื่อวานว่าจะแต่งตั้งแต่สุดท้ายก็ไม่ได้แต่งตั้งใช่ไหมคะ แต่งชุดขาวไปรอเกอร์ วันนี้สรุปว่าจะมีการรับสนองพระบรมราชโองการตอนเย็น แต่ ตอนบ่ายค่ะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ซึ่งยังเป็นรักษาการนายกรัฐมนตรีอยู่แม้ว่าจะประกาศวางมือไปแล้วนะคะ เรียกประชุมเพื่อเคาะการแต่งตั้งผบ.เหล่าทัพนะคะ ซึ่งแน่นอนทุกคนไม่ต้องในอีฟไม่ต้องไร้เดียงสาเนาะตำแหน่งผบ.เหล่าทัพเป็นตำแหน่งที่สำคัญมากยิ่งกว่าตำแหน่งราชการใดๆในประเทศไทยนะคะ คนที่ถือปืนเนาะเฮ้ยมันไม่แปลกหรอ นายกคนใหม่จะโปรดเกล้าเย็นนี้แล้ว แต่ว่านายกคนรักษาการเนี่ยตั้งผบ.เหล่าทัพตอนบ่าย คือไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้าที่จะมีการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีคนใหม่นะคะ บางคนก็บอกว่าอุ๊ยตายแล้วอันนี้แบบเพื่อไทยโดนหักหลังหรือเปล่า กลับมาที่ข้อสังเกตเรื่องการโหวตสวของเราการโหวตนายกรัฐมนตรี สว 152 เห็นชอบ อีก 100 ไม่เห็นชอบ แล้วก็คนที่หวังว่าตัวเองจะได้เป็นแคนดิเดต สุดท้ายก็ไม่ได้เป็นนะคะ คุณลุงป้อมที่ได้ข่าวว่ายื่นข้อเสนอว่าตัวเองอยากจะเป็นแคนดิเดตนายกให้เขาโหวตด้วยเนี่ย เอ๊ะ หรือว่ายังไง หรือว่าสุดท้ายแล้วที่คิดว่าพลังประชารัฐและคุณลุงป้อมเนี่ยจะเป็นขุมกำลังสำคัญที่ผลักดันให้เพื่อไทยได้ขึ้นเป็นรัฐบาลจัดตั้งรัฐบาลผสมพันธุ์ข้ามขั้วสำเร็จ ทำไปทำมาไม่ใช่ลุงป้อมหรือเปล่า ทำไปทำมา 152 คนสวเนี่ยสายลุงตู่หรือเปล่า นี่คือราคาที่เพื่อไทยต้องจ่ายหรือเปล่า นั่นก็คือพลเอกประยุทธ์ยังคงนั่งลอยหน้าลอยตาแต่งตั้งผบ.เหล่าทัพได้ในวันนี้ ทั้งที่กำลังจะต้องพ้นจากอำนาจและประกาศวางมือไปแล้ว นี่ก็เป็นข้อสังเกตของบุคคลที่อยู่นอกวงการการเมืองอย่างดิฉันเท่านั้นนะคะ แต่ว่า ก็น่าคิดว่าไหมคะทุกคนนะคะ นี่ก็คือการรีแคปสถานการณ์นะคะในช่วง 2 วัน 22-23 สิงหาคมเห็นไหมเกิดอะไรขึ้นมากกว่าที่คุณคิดนะคะ ทีนี้ย้อนกลับไปวันที่ 22 อีกหนึ่งสิ่งที่อยากจะชวนทุกท่านคุยให้ชัดๆนะคะ ก็คือข้อสังเกตของดิฉันเองว่าในการอภิปรายแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเศรษฐา ทวีสิน ซึ่งเจ้าตัวไม่ได้มาแสดงวิสัยทัศน์และไม่ได้มาตอบด้วยในสภาเนี่ยนะคะ มันมีอะไรที่น่าสังเกตบ้าง ข้อสังเกตประการแรกนะคะ ดิฉันงงกับสวมาก สวซึ่งประกาศว่าการร่วมจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยมันก็อยู่ที่สภาผู้แทนเขาจะทำกันใครจะจับกับใครพรรคไหนเป็นพรรคไหนผมไม่สนใจหรอกอ้าวแต่ตอนพรรคก้าวไกลพวกเธออภิปรายกันฉ่ำเรื่องแบบว่าพรรคก้าวไกลอย่างงู้นอย่างนี้แต่ 22 สิงหาตอนอภิปรายเศรษฐาบอกว่าใครจะจับอะไรกันยังไงเป็นพรรคไหนไม่เกี่ยวเป็นเรื่องของสภาล่างแต่ตอนที่ก้าวไกลจัดตั้งรัฐบาลเกี่ยวว่ะเรื่องพรรคการเมืองว่าเป็นพรรคไหนเป็นพรรคไหนอันนี้คือเกี่ยวอย่างมีนัยสำคัญนะคะข้อสังเกตประการต่อมามีสวจำนวนมากนะคะอภิปรายเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญถึงแม้ว่าเพื่อไทยจะถอยจนไม่รู้จะถอยยังไงแล้วบอกว่าจะไม่แก้หมวด1หมวด2ไม่แตะต้องหมวดสถาบันกษัตริย์อะไรก็ตาม แต่สวก็ยังบอกว่านี่ก็หมายความว่าคุณจะยังแก้รัฐธรรมนูญฉบับปราบโกงที่พวกเราตั้งใจทำกันมาอย่างดีถ้าเกิดว่าจะแก้รัฐธรรมนูญฉบับนี้จริงๆเดี๋ยวเราได้เห็นดีกันเอาสุดท้ายจะได้แก้ไหมรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นห่วงมากเลยนะคะเพราะว่าสวง้างรอแล้วแล้วก็มีอาวุธอยู่ในมือสวด้วยนั่นก็คือข้อสังเกตอีกประการหนึ่งนั่นก็คือคุณสมบัติของคุณเศรษฐาเรื่องการทำธุรกิจที่มีข้อชวนสงสัย ในเรื่องความผิดปกติของบริษัทที่คุณเศรษฐาเนี่ยบริหารอยู่นะคะมีการชำแหละอภิปรายกันเละเทะไปหมดแต่สุดท้ายสวโหวตให้เรื่องนี้คนก็อาจจะมองว่าย้อนแย้งมากเลยแกอภิปรายด่าเขาเละเทะขนาดนี้แต่ว่าทำไมแกก็ยังโหวตให้อันนี้เขาเรียกว่าเป็นชนักปักหลังไว้ค่ะนั่นก็คือแม้ว่าวันนี้เราจะโหวตให้คุณแต่วันต่อไปคุณจะโดนสอยด้วยเรื่องนี้เมื่อไหร่ก็ได้นะคะอันนี้เดี๋ยวเราไปพูดต่อกันตอนท้ายนะคะเพราะว่ามีนัยสำคัญอยู่แต่อีกเรื่องนึงซึ่งเป็นเรื่องที่ดิฉันฟังแล้วแบบ นี่เราเข้าใจผิดมาโดยตลอดหรือก็คือการอภิปรายของคุณหมอชลน่านซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคุณหมอชลน่านเนี่ยอภิปรายเป็นผู้เดียวของพรรคเพื่อไทยที่อภิปรายแทนคุณเศรษฐาที่ไม่ได้เข้ามาชี้แจงนะคะแล้วก็อภิปรายพูดตอบคำถามของผู้อภิปรายไม่ว่าจะเป็นสวหรือคุณชัยธวัฒน์เลขาธิการพรรคก้าวไกลนะคะว่า ทำไมโหวตให้ทำไมไม่โหวตให้นะคะแต่ปรากฏว่าสิ่งที่คุณหมอชลน่านพูดมาเนี่ยเฮ้ยมันกลายเป็นสิ่งที่แบบเราตกใจมากอ่ะก็คือคุณหมอชลน่านพูดว่า
ถ้าไม่มีรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยผมบอกกับท่านประธานเลยก็ได้ว่า พรรคเพื่อไทยไม่มีทางจับมือกับพรรคก้าวไกลในการจัดตั้งรัฐบาลเรารอครับเราเป็นพรรคอันดับสองเราสามารถที่จะแย่งชิงจัดตั้งรัฐบาลได้
คุณพระคืออย่างนี้นะคะ อันนี้ไม่ตลกละคือเราเนี่ยพูดอยู่เสมอว่าพรรคการเมืองต้องแข่งกัน เป็นคู่แข่งกันในสนาม เพราะว่าถ้าไม่แข่งกันก็เท่ากับเกี้ยเสียกัน แข่งกันออกนโยบาย แข่งกันหาเสียงกับประชาชน แข่งกันพิสูจน์ให้ประชาชนเห็นว่าเรามีจุดยืนทางการเมือง เรามีแนวทางการทำงานอย่างไร เพื่อให้ประชาชนได้มีตัวเลือกที่ดีที่สุด นั่นคือการแข่งขันระหว่างพรรคการเมือง แต่ว่าระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกล เพื่อไทยกับอนาคตใหม่ช่อเชื่อว่าอย่างน้อยในฝั่งอนาคตใหม่ก้าวไกลในฝั่งเราเนี่ยแม้ว่าจะเป็นคู่แข่งกันอย่างแน่นอนในช่วงเลือกตั้งเนี่ยแต่เราไม่เคยคิดว่าเพื่อไทยเป็นศัตรูนะคะ เพราะฉะนั้นการที่ วันที่ 12 สิงหาเนี่ยเป็นวันประวัติศาสตร์ไม่ใช่แค่ได้นายกคนที่ 30 ไม่ใช่แค่คุณทักษิณกลับมานะแต่เป็นวันที่เราได้ฟังจากปากพรรคเพื่อไทยอย่างเป็นทางการจริงๆว่าที่จริงแล้วเพื่อไทยไม่เคยคิดจะร่วมมือจัดตั้งรัฐบาลหรือทำงานร่วมกับก้าวไกลตั้งแต่แรกแต่เป็นความจำเป็นเป็นการคลุมถุงชนเพราะว่าประชาชนหวังแบบนั้นเพราะว่าในรัฐธรรมนูญที่ตั้งขึ้นมาเพื่อสกัดกั้นพรรคการเมือง อย่างเพื่อไทยก้าวไกลเนี่ยคุณหมอชลน่านบอกว่าคิดว่าต้องรวมกันมันถึงจะชนะ ก็เลยต้องมาจับมือแต่คิดผิดยิ่งจับมือยิ่งแพ้เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำอยู่ในวันนี้ก็คือการผสมพันธุ์ข้ามขั้วเป็นสิ่งที่เล่นเกมถูกเดินเกมชนะ แล้วก็เป็นสิ่งที่สมควรจะทำแล้วนะคะก็ดีค่ะเป็นวันที่เราก็ได้เห็นชัดเจนกันไปจากนี้ไปเนี่ย เราก็จะได้รู้ว่าการดำเนินการทางการเมืองการทำงานทางการเมืองและการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายแบ่งขั้วทางการเมืองมันคืออะไรกันแน่นะคะก็คงเหมือนกับที่ช่อเองเคยพูดไปแล้วในหลายครั้งนะคะว่ามันคงจบแล้วระหว่างการแบ่งฝั่งเผด็จการกับฝั่งประชาธิปไตยจากนี้ไปคงไม่มีอีกแล้วคำว่าพรรคการเมืองฝั่งประชาธิปไตยนะคะคงเหลือก็แต่ฝั่งของอดีตที่ต้องการรักษาทุกอย่างวงอำนาจการเมืองแบบเดิมๆเอาไว้ฝั่ง conservative ฝั่งของอดีตและฝั่งอนาคตฝั่งที่ต้องการนำพาประเทศไทยไปสู่ความเป็นไปได้ใหม่ๆที่ดีกว่านี้ก็คงจะเป็นแบบนั้นนะคะขอบคุณคุณหมอชลน่านที่ได้ชี้ทางสว่างให้กับพวกเรานะคะหลงผิดอยู่ตั้งนานโอเคนี่ก็คือข้อสังเกตการอภิปรายของทั้งสสของทั้งสวนะคะในวันที่ 22 สิงหาคมระหว่างการโหวตนายกรัฐมนตรีนะคะมาสู่ช่วงพรรณิการ์พยากรณ์ค่ะคำถามสำคัญก็คือรัฐบาลที่ตั้งขึ้นมาจากการผสมข้ามขั้วเป็นรัฐบาลร่วม 12 พรรคขนาดนี้ มันจะไปอย่างไรไปได้สักกี่น้ำอยู่ได้กี่ปีดิฉันจะไม่ฟันธงนะคะดิฉันจะไม่ การันตีใดๆทั้งนั้นแต่ดิฉันจะเสนอว่าข้อสังเกตของดิฉันก็คือรัฐบาลนี้อยู่ได้2ปีบวกลบไม่มากทำไม เพราะว่ามีระเบิดเวลา4ลูกค่ะที่อยู่ในมือของคุณเศรษฐา ทวีสินนายกรัฐมนตรีคนที่30ของประเทศไทย ระเบิดเวลาลูกแรกระเบิดเวลาที่ชื่อว่าทักษิณชินวัตร อย่าลืมนะคะว่าสถานการณ์มันดูเตรียมพร้อมจะไปสู่การสมานฉันท์สลายขั้วปรองดองลืมมันไปซะแบบแปลกๆไม่ว่าจะเป็นการยกฟ้องคดีคุณสุเทพเทือกสุบรรณนะคะเรื่องทุจริตโรงพักและคุณทักษิณเนี่ยเตรียมเข้าสู่กระบวนการขอพระราชทานอภัยโทษอย่างแน่นอนนะคะการกลับมาของคุณทักษิณเข้าสู่กระบวนการเข้าคุกแป๊บเดียวก็ออกมาอยู่ห้อง VIP Super VIP ของโรงพยาบาลตำรวจและเตรียมขอพระราชทานอภัยโทษเนี่ยมันทำให้สังคมเกิดคำถามอยู่แล้วว่าทั้งหมดนี้ก็คือการที่เพื่อไทยเอา10ล้านเสียงของประชาชนที่เขาเลือกเพื่อต้องการเปลี่ยนขั้วเปลี่ยนข้างรัฐบาลเอาลุงกลับบ้านแล้วก็เอารัฐบาลที่เป็นฝ่ายค้านเดิมมาบริหารประเทศเนี่ยคุณเอา10ล้านเสียงนั้นไปแลกกับการ landing หรือเปล่าว่าไม่ landslide แต่ได้ landing ว่ะแลกกับการ landing ของคุณทักษิณหรือเปล่าเรื่องนี้เนี่ยยิ่งนานวันกระบวนการการขอพระราชทานอภัยโทษหรือว่าการพยายามจะกลับสู่ความเป็นชีวิตปกติในประเทศไทยของคุณทักษิณเนี่ยมันก็จะยิ่งเพิ่มแรงกดดันให้กับรัฐบาลของคุณเศรษฐามากขึ้นเรื่อยๆแน่นอนนะคะคนที่รักคุณทักษิณมีอยากให้คุณทักษิณใช้ชีวิตอย่างเป็นปกติสุขในประเทศไทยมีนะคะดิฉันเองก็ไม่ได้อยากให้คุณทักษิณติดคุกเลยนะคะคุณทักษิณก็ได้รับความยุติธรรมเยอะมากแต่ ยิ่งมีกระบวนการที่ทำให้ประชาชนรู้สึกว่ามันพิเศษกว่าปกติมันไม่ธรรมดามันคือสิ่งที่เอาเสียงประชาชนไปแลกมาเพื่อให้เกิดความพิเศษนี้หรือเปล่าเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้รัฐบาลคุณเศรษฐามองหน้าประชาชนลำบากนี่คือระเบิดเวลาที่ชื่อว่าทักษิณชินวัตรระเบิดเวลาลูกต่อมาระเบิดเวลาเพื่อนๆกับทักษิณชินวัตรระเบิดเวลาที่ชื่อว่าประวิตรวงษ์สุวรรณทำไมคุณประวิตรจะกลายเป็นระเบิดเวลาของรัฐบาลนี้อย่าลืมนะคะว่าที่ผ่านมาช่วงที่ยังโหวตนายกกันไม่ได้สักทีเนี่ยมีข่าวว่าคุณประวิตรดีลว่าต้องการให้แคนดิเดตนายกถ้าไม่ใช่คุณประวิตรเองก็คือคุณแพทองธารเราเชื่อว่าการเจรจาแบบนี้มีอยู่จริงแต่สุดท้ายมันไม่สำเร็จด้วยเหตุผลอะไรใครเป็นคนดีล และใช้อะไรแลกมาเราก็ไม่อาจทราบได้แต่คุณประวิตรคือคนที่ผิดหวังจากการตั้งรัฐบาลในครั้งนี้และสวจำนวนมากที่งดออกเสียงไม่โหวตให้หรือหายตัวไปน่าเชื่อได้ว่าเป็นกลุ่มที่อยู่ฝั่งคุณประวิตรหรือเปล่าเพราะฉะนั้นนี่คือระเบิดเวลาที่ยังไม่ได้ถอดสลักไม่รู้ว่าความไม่พอใจของคุณประวิตรจะปะทุขึ้นในวันไหนและจะมีความพยายามอะไรในการที่จะสั่นคลอนรัฐบาลนี้อยู่ต่อไปหรือไม่นะคะอย่าประมาทแม้ว่าลุงแกจะแบบว่าอาจจะเดินเหินไม่ค่อยคล่องแต่เรื่องการวางแผนหักเหลี่ยมหักมุมทางการเมืองคล่องค่ะทำมานานนะคะระเบิดเวลาลูกที่3ระเบิดเวลาที่ชื่อว่าพรรคร่วมรัฐบาล12พรรคหลายพรรคขับเคี่ยวกันมาแทบเป็นแทบตายในสมรภูมิเลือกตั้งด่ากันเละเทะในการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะคะ น่าสงสัยว่าใน4ปีที่รัฐบาลนี้มีเวลาเนี่ยจะมีนโยบายสักกี่นโยบายที่พรรคร่วมรัฐบาลซึ่งมาจากโอ้โหความแตกต่างมากขนาดนี้เนี่ยจะทำให้มันเกิดขึ้นจริงได้นะคะ Digital Wallet 10,000 บาทเกณฑ์ทหารโดยสมัครใจนะคะเรื่องของกัญชาทางการแพทย์และเพื่อสุขภาพต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันมีความขัดแย้งทางนโยบายหลายๆอย่างเพื่อไทยกับภูมิใจไทยเป็นต้นเรื่องกัญชาก็ต่างกันแบบสุดขั้วนะคะ แล้วก็เรื่องอื่นๆอีกนะคะ การที่มีพรรคร่วมรัฐบาลมากขนาดนี้เนี่ยมันเป็นรัฐบาลที่ค่อนข้างแออัดแล้วก็คงจะมีการเจรจาต่อรองอย่างเข้มข้น ซึ่งทำให้เป็นรัฐบาลที่แม้ว่าจะมีถึง300กว่าเสียงเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีเสถียรภาพมากขนาดนั้นนะคะและระเบิดเวลาลูกสุดท้ายระเบิดเวลาลูกที่ชื่อว่ารัฐธรรมนูญ คุณหมอชลน่านเมื่อวานนี้พูดเองนะคะในระหว่างการอภิปรายตอนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีมีตัวเลขหนึ่งออกมานั่นก็คือการร่างรัฐธรรมนูญน่าจะใช้เวลาประมาณ2ปีซึ่งเราเองก็เคยทำไทม์ไลน์เหมือนกันเร็วที่สุดที่รัฐธรรมนูญจะเสร็จคือ18เดือนนะคะเพราะฉะนั้น2ปีเนี่ยก็ถือเป็นช่วงเวลาที่ ทุกคนพอจะมองออกว่ามันจะสามารถเสร็จได้ภายใน2ปีทีนี้คุณหมอชลน่านใช้คำว่าอย่างเร็ว2ปีดิฉันคิดว่าอย่างเร็ว2ปีไม่น่าจะใช่ควรจะเป็นอย่างช้า2ปีนะคะเพราะว่ายอมรับเถอะค่ะรัฐบาลที่ตั้งขึ้นมาตอนนี้เป็นรัฐบาลที่ประชาชนไม่ได้รู้สึกว่าจะนำมาซึ่งความเปลี่ยนแปลงไม่ได้รู้สึกว่าเป็นรัฐบาลที่เขาอยากเห็นในวันที่เขาเดินเข้าสู่คูหาเลือกตั้งอย่างน้อยประชาชนฝั่งที่เลือกพรรคฝ่ายค้านเดิมเขาคงไม่ได้อยากเห็นรัฐบาลเดิมเพิ่มเติมเพื่อไทยขึ้นมาบริหารประเทศนะคะเพราะฉะนั้นรัฐธรรมนูญเนี่ยจะกลายเป็นระเบิดเวลาและเป็นจุดตัดที่สำคัญ การประวิงเวลาให้การร่างรัฐธรรมนูญช้าออกไปก็จะยิ่งทำให้รัฐบาลถูกกดดันโดยประชาชนถูกกลด่าโดยประชาชนแต่ถ้ารัฐธรรมนูญเสร็จเร็วแล้วไม่มีการเลือกตั้งใหม่ทันทีคุณก็จะโดนกลด่าจากประชาชนอยู่ดีนะคะเพราะฉะนั้นนี่คือเหมือนเป็นจุดตัดจุดตายของรัฐบาลว่าทำรัฐธรรมนูญช้าก็ไม่ไหวทำรัฐธรรมนูญเร็วไปก็จะต้องเลือกตั้งเร็วไปด้วยนะคะก็ลองดูแล้วกันห้วงเวลา2ปีนี้รัฐธรรมนูญจะเสร็จหรือไม่เสร็จออกมาหน้าตาเป็นอย่างไรเพราะดิฉันคนหนึ่งไม่เชื่อว่ารัฐบาลหน้าตาที่เป็นรัฐบาลเดิมเพิ่มเติมเพื่อไทยแบบนี้จะร่างรัฐธรรมนูญใหม่ที่ดีกว่ารัฐธรรมนูญฉบับ 60 ได้แต่ไม่ว่าจะอย่างไรเขาจะต้องจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะคะเพราะว่ามันเป็นไฟบังคับที่หาเสียงไว้กับประชาชนเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นด้วยระเบิดเวลา4ลูกนี้ไม่ว่าจะเป็นระเบิดทักษิณระเบิดประวิตรระเบิดพรรคร่วมหรือระเบิดรัฐธรรมนูญเป็น4ระเบิดเวลาในมือคุณเศรษฐาถือไว้ข้างละ2ลูกแล้วไม่น่าจะสามารถประคับประคองได้เกินกว่า2ปีไปสักกี่มากน้อยลองดูแล้วกันนะคะแต่ว่าวันนี้เป็นวันที่เราจะต้องอยู่และต้องติดตามการทำงานของรัฐบาลของนายกรัฐมนตรีที่ชื่อเศรษฐา ทวีสินต่อไปเดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมคืบหน้าจากรัฐบาลนี้ค่อยมาคุยให้ชัดกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ